สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านวิภาดาแทรกเตอร์นะคะ ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้ทางร้านมีรถไถยันม่า EF 453T มานำเสนอค่ะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ พาชมรอบตัวรถค่ะ ยันม่า EF 453T คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 52 ค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ไฮดรอลิกดีค่ะ คันนี้ขายตามสภาพนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ยางหน้านะคะ ประมาณ 50% ค่ะ ยางหลังประมาณ 70% ค่ะ หลังคามีแตกบ้างนะคะ ตามสภาพเลยค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานควรค่ะ ผาน2 4 ผาน6นะคะ เป็นผาน6พร้อมใช้งานค่ะ
มีล้อ ซีลล้อหลังข้างซ้าย
ซีลล้อหลังข้างซ้ายมีซึมบ้างนะคะ แล้วก็ ซีลเพลาตั้งล้อหน้าสองข้างค่ะ มีซึมค่ะ
อันนี้ขายตามสภาพ
คันนี้ขายตามสภาพเลยนะคะ
พร้อมใช้งาน
สภาพพร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวทดลองระบบให้ดูนะคะ ทดลองการใช้งานให้ดูค่ะ ค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ จดทะเบียนปี 52 ค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ 145,000 บาทค่ะ 145,000 บาทค่ะ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะคะ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรค่ะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหา รถไถราคาถูกๆไว้ใช้งาน ราคาเบาๆไว้ใช้งาน สนใจโทรสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ 098-790-3972 ค่ะ หรือมาแวะชมที่ร้านได้นะคะ ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ น้องน้ำค่ะน้ำไม่ดำนะคะ เครื่องไม่ไอนะคะ เครื่องดีค่ะ ขายตามสภาพนะคะ คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ 145,000 บาทค่ะ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ กำลังมองหารถไถยันม่าราคาเบาๆนะคะ สนใจโทรสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ 098-790-3972 ค่ะ หรือแวะมาชมที่ร้านได้นะคะ ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอบคุณค่ะ